มาติดตามครับทางด้านของเจ้าหน้าที่สำนักศิลปากรที่ เจ็ด เชียงใหม่ครับได้มีการกู้ภาพจิตรกรรมลวดลายโบราณประตูวิหารวัดหมื่นล้านเชียงใหม่ที่ช่างรับเหมาทาสีทับถึง สาม ชั้นใกล้เสร็จแล้วนะครับเตรียมหาแนวทางอนุรักษ์ร่วมกับทางวัดต่อไปครับ เจ้าหน้าที่สำนักศิลปากรที่ เจ็ด เชียงใหม่ใช้น้ำยาเคมีและเทคนิคชั้นสูงกู้ภาพจิตรกรรมลวดลายโบราณอายุกว่าร้อยปีประตูพระวิหารวัดหมื่นล้านอำเภอเมืองเชียงใหม่ หลังจากที่มีการทาสีทับลงไปนะครับเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือเพียงขอบประตูเท่านั้นส่วนภาพจิตรกรรมโบราณบนบานประตูพระวิหารทั้งสองบานขนาดสูงกว่า สาม เมตรกว้างบานละ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรล้างคราบเรซินและสีน้ำมันออกจนหมดแล้วจนมองเห็นลวดลายเดิมบนบานประตูแต่บางจุดก็เลือนราเลือนลางนะครับจากการถูกขัดและความเก่าแก่ตามอายุที่ผ่านมากว่าร้อยปีครับ
ทางด้านของนายทวีศรีใหม่นายช่างศิลปกรรมช่างชำนาญสำนักศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่กรมศิลปากรนะคะท่านก็ได้เผยความคืบหน้าการกู้ภาพจิตรกรรมโบราณค่ะว่าขณะนี้เนี่ยมีความคืบหน้าถึงร้อยละเก้าสิบแล้วเหลือแต่สีที่ทาทับขอบประตูเท่านั้นส่วนบานประตูนะคะก็ได้ล้างคราบเรซินและสีน้ำมันออกหมดเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันค่ะสามารถกู้จิตสามารถกู้ภาพจิตรกรรมโบราณคืนมาได้มีความสมบูรณ์ของภาพราว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางส่วนภาพก็เรือนลางนะคะซึ่งเป็นจิตรกรรมผสมผสานมีทั้งจิตรกรรมไทยผสมผสานพม่าและจีนภาพบนบานประตูมีทั้งรูปน้ำเต้าภาพมังกรลายดอกไม้หรือลายพฤกษาและภาพเทวดาเครื่องทรงแบบพม่าค่ะซึ่งก็คาดว่าจะสามารถติดตั้งประตูพระวิหารคืนได้ให้อยู่ในสภาพเดิมภายในเดือนนี้ส่วนตะปูเหล็กนะคะที่ใช้ยึดขอบกับโครงสร้างก็เป็นตะปูเหล็กทำจากประเทศจีนค่ะส่วนภาพโบราณบนบานประตูเหมือนที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะก็น่าจะมีการหารือกับทางวัดอีกครั้งหนึ่งอาจจะมีการนำแผ่นพลาสติกมาหุ้มป้องกันฝุ่นแล้วก็ให้คงสภาพเดิมเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ต่อไปค่ะ